สวัสดีครับผมเนาะตอนนี้ครับผมผมก็อยู่กับอยู่ที่กระท่อมสูง หลวงปู่สวงเนาะครับเนาะ บ้านจะบกครับผมอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะนี่ครับผม มากราบมาไหว้ มากราบมาไหว้หลวงปู่สวงครับผม แล้วลุงเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยกระท่อม หลวงปู่สวงอะไร
ครับ
กระท่อม
สูงหลวงปู่สวงนะ
กระท่อมสูงหลวงปู่สวงใช่ไหมครับ
หลวงปู่สวงก็เรียกว่ากระท่อมป่าตรงนี้นะ
อืม อืมครับผมผมเคยไปกราบไหว้แต่บ้านลุนนะ
อืม
ผมไปก่อนผมก็มาเมื่อกี้นี่ มันลุน แล้วลุงแล้วโชคลาภเขามาขอยังไงเวลานั้น
เราก็เสียงไทยเอาเนาะ
เห็น เห็นหลายช่องมามาถ่ายนะ
ครับหลายช่องอยู่ห้าหกช่อง
ครับผม
นี่ช่องนี่ไอ้กบนาเนี่ยมันถือสี่งวดนั่น
ถูกสี่งวดแล้ว
ครับมันห้าสี่งวดห้างวดหกงวดมันไม่เข้ามันไม่เข้าสองงวดแล้วนะ
อ๋อ ไม่เข้าสองงวดแล้ว
ครับ
แต่ก่อนเข้าสี่งวดใช่ไหมครับ
พอสี่งวดมันซื้อไก่มาถวายหลวงปู่สี่
อ๋อซื้อไก่มันถวาย
สี่ นี่สี่ตัว
อืมครับผม แล้วเวลาเขาจะขอขอยังไงครับ จุดธูปอ่ะ
จุดธูปเสียงทายแล้วก็ขอก็เขย่าเซียมซีเท่านั้นเอง
จุดธูปเสียง จุดธูปเสียงศรัทธาแล้วก็เขย่าซิมซี
ครับ
แล้วลุงเป็นเจ้าของที่นานที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วลุงเคยได้โชคไหมครับผม
เคยได้อยู่ ได้บ่อยอยู่แต่มันได้น้อยๆเนาะซื้อน้อย
อ๋อ อ๋อครับผม
มันซื้อรายเลข ได้ยี่สิบ
ครับ
ลอตเตอรี่ทายสามตัวบ้างเลข ใต้ดินบ้างก็ได้อยู่
ครับผม งวดที่แล้วมีคนถูกไหมลุงดูนี่
ไม่มีหรอก
ไม่มีเนาะออกเก้าเก้าสี่เนาะ
ครับเขาเก้าสี่
แล้วก็แปดสี่
แปดสี่มันมาถูก
แต่ที่นี่เคยให้ถูกเลยไหมครับ เคยให้ถูกที่ว่าเขามาเขามาถ่ายทำ
ครับครับ
สี่งวดแล้วใช่ไหม
ครับ
สี่งวดแต่ไม่เข้าสองงวดใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เข้าสองงวดแล้วนะครับเนาะ
สอง
ถามลุงดูครับผม ถ้าเราจะจุดธูปเสียงทานใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับผมเนาะ
ถ้ามันตอนนั้นมันศูนย์ห้าหนึ่งมันออกตรงๆเลยได้ได้เลย
ศูนย์ห้าหนึ่งตรงๆเลย
อ่าไปกับเก้าสามล่างเนาะตอนนั้นนั่น
อ๋อ
เก้าสามล่าง
เขามาเสี่ยงซิมซีดูใช่ไหมครับ
ตอนนั้น ครับ
อ๋อ
ตอน สี่ศูนย์ก็ได้สี่ศูนย์ก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็ทุบทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อ๋อ
อันนี้ก็หมดที่ห้า ก็หมดเขาหมดที่ห้าที่หกก็ไม่สองงวดแล้วมันไม่เข้านะ
ไม่เข้าสองงวดแล้ว แต่เข้ามาสี่งวดแล้วนะครับผมลุงลุงว่าเข้ามาสี่งวดแล้ว
สี่งวด
แต่ไม่เข้าสองงวดแล้วครับผม ก็มีผิดบ้างลุงเนาะเป็นไรเนาะ
ครับ
ถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรครับ นี่ครับผมที่ก็ลุงเฝ้านี่ใช่ไหมครับเนี่ยก็ลุงเฝ้าไหม
ครับ
อ๋อลุงเจ้าของที่นานะครับเนาะกำลังปลูก ข้าวโพดใช่ไหมครับลุง
ครับ
นี่ครับผม ปลูกข้าวโพดข้างๆที่กระท่อมสูง ใช่ไหมครับกระท่อมสูง
หลวงปู่สวง
อ๋อกระท่อมสูงหลวงปู่สวง ตรงนี้ที่ใช่ละสังขารไหมครับ
ไม่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ครับเขาขึ้นออกจากนี่เขา ขึ้นรถสังขารตำรวจมั้งวะเขาเอาไปวางบรรลุนนะ
อ๋อ อ๋อไปบ้านลุน
ครับวางบรรลุนที่นี่
อ๋อครับผม
แปลเตียงอย่างนี้แหละที่คนพ้นเล็กๆเขาวางไว้
ครับ
เป็น พ้นเล็กๆมาวางไว้ก็ นี่ วันกกชาติตาสุกกับเจเล็กเข้าไป
อืม
มันสองทุ่มแล้วเข้าไปเนาะ
ครับ
มันตอนนั้นมันฝนด้วยเดือนสิบเดือนกันยายนวันที่แปดนะ ทางหลวงปู่ละสังขารนะ
หลวงปู่ละสังขาร
ครับ
อ๋อ
สี่สามเขาเอา เขายกขึ้นรถไปบุเชษนะเขายกไป
อ๋อ
ว่าหลวงปู่ มรณะแล้ว
ครับ
ห้าชั่วโมงก็ว่าหมอเขาว่านะหมอบุเชษว่า
แล้วหลวงปู่สวงมันอยู่ที่นานไหมครับ
นานอยู่ครับ มามาตั้งพศสองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ยเขามาเขาอยู่นี่นะ
มาอยู่นี่สองพันห้าร้อยสิบสอง
ครับมันก็นานแล้ว
อ๋ออยู่นี่ประมาณหลายปีไหมครับ
หลายปีประมาณสามสี่สิบปี
อยู่นี่นะสามสิบสี่สิบปี
ครับ ออกไปเขาท่อมนั่นกระท่อมนั่นเขาเข้าทุกกระท่อมนะ
อ๋อเข้าทุกกระท่อม
ไม่เลิกกระท่อมเห็นกระท่อมเข้าเลย
ครับผม ครับผม
แต่กระท่อมนี่ก็อยู่นานนะ
อ๋อกระท่อมนี้อยู่นานเนาะใช่ไหมครับ นี่นะครับเนาะก็ถามลุงแล้วครับผมก็ผมก็จะกราบ มากราบมาไหว้นะครับผม จะมาจุดธูปเสียงทายบ้างครับผม นี่ครับผม จะมี คนถูกนะครับเนาะที่ถูกเลขเขาก็นำมาไก่มาครับผมนี่ครับ มาไก่มาถวายครับผม ที่กระท่อมสูง หลวงปู่สวงครับ ที่บ้านจะบกอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่ครับ นี่นะครับเนาะ ผมไก่จะขึ้นไปไหว้นะครับเด้อ จุดธูปไหว้นะครับผมถวายน้ำแดงถวายเอ็มร้อยนะครับเนาะ นี่นะครับผมเนาะ หลังจากผมกราบไหว้แล้วครับผม ผมจะจุดธูปเสียงทายนะครับเนาะ ที่กระท่อม สูงหลวงปู่สวงครับผมบ้านจะบกนะครับเนาะ กะสาธุสาธุเอ้ยปู่เอ้ย ก็ขอลูกหลาน มากราบมาไหว้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย จุดธูป เสียงทายเบิงขันปูใจตัวใดกะให้ออกมาเด้อปูเด้อวันนี้เด้อครับเด้อ สาธุสาธุสาธุเอ้ย หลวงปู่เอ้ย ผมก็มาขอโชคลาภเพื่อแฟนคลับเนาะครับเนาะ ทางบ้านครับผม ปูกระดมดานนะครับเด้อ ให้ออกตัวใดก็ออกเลยครับปู งวดวันที่สิบสองงวดวันที่สิบหก ธันวาคมสองห้าหกสามนะครับเนาะ สาธุสาธุ นี่นะครับเนาะ ผมกำลังจุดธูปเสี่ยงทายครับผม นี่ครับผม จุดธูปเสี่ยงทายลองเบิ่งนะครับเนาะ ขอโชคขอลาภกับปู่แล้วครับผม หลังจุดธูปไหว้แล้วครับผมเราก็จะมาถวายเอ็มร้อยแล้วครับเนาะ ถวายเอ็มร้อยถวายน้ำแดงครับผม สาธุสาธุ นี่ครับผม ที่กระท่อมสูง หลวงปู่สวงนะครับเนาะบ้านจะบกอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับผม ผมกะ จุดธูปเสี่ยงทายแล้วครับผมนี่ นี่ครับผม สาธุ ปู่เอ้ย ขอให้ออกสามตัวตรงๆเด้อแฟนคลับทั้งบ้าน ถูกหลายๆเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุ นี่ครับผม ถามกันนะครับผมนี่ ว่าปู่ เพิ่นจะ ดลบันดาลตัวใดนะครับเนาะ แกเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อ ครับผม นี่ครับผม กระถาเบิ้งนะครับเนาะ กระถาเบิ้งตอนที่ว่า ถูกเบิดครับผม กระวางที่รอนะครับเนาะ รอถูกเบิดครับผม ผมจะมาเขย่าซิมซี่เบิ่งครับผมเนาะ เสียงซิมซี่เบิ่งครับว่า ปู่ให้ตัวใดครับผมสาธุเอ้ยปู่ ขอให้ตัวบันดาลเลขออกตัวนี้เด้อเด้อสาธุ นี่ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับผมนี่ ได้สี่หกกับผมครับผมเนาะ สี่หกกับผมนี่ นี่ครับ สี่หกนะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ครับกลับหัวนะครับนั่นนี่ครับ นี่ครับผมได้สี่หกผมเนาะ นี่ครับ นี่ครับผม ได้สี่หกครับผม เห็นไหมครับผมเนี่ย สี่หกครับ ก็บริหารนะครับเนาะเพราะว่าปีหน้า ปีพศ สองห้าหกสี่ครับผม นี่ครับผม นี่นะครับเนาะ เข้ากามาถาบังถูบนะครับเด้อ ถูบถูบเสียงไทยครับผมว่า จะได้ตรงกันบ่ครับผม ครับสี่หกนะครับเด้อบ่เป็นสี่ศูนย์ครับผมเนี่ย นี่ครับผม เห็นเป็นคือจังหนึ่งนะครับเนาะ บ่หนึ่งกับสี่ตัวแรกครับผม หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามครับผม นี่ครับ บ่หนึ่งศูนย์สามกับสี่ศูนย์สามนะครับเด้อนี่ครับผมเนี่ย เบิ่งครับผมนี่ นี่นะครับเนาะ แคปหน้าจอแล้วครับผมนี่ บ่หนึ่งศูนย์สาม กับสี่ศูนย์สามครับผมนี่ครับ นี่ครับผม ผมก็ลองจุดธูปเสียงทายบนเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ปู่สวงเอ้ยลูกหลานขอโชคขอลาภเด้อ สาธุสาธุสาธุ นี่เนาะครับเนาะเบิ่งครับผมนี่ ตัวแรกคือจังสี่เนาะครับเนาะสี่หรือว่า สี่หรือว่าหนึ่งกันเลยครับผม ตอนเลขศูนย์กับเลขสามชัดมากครับผมนี่ นี่ครับ สุดท้ายนะครับเนาะก็ขอคนทางบ้าน ใช้ วิจารณญาณในการรับชมครับผม ผมมาถ่ายทำขอโชคขอลาภขอพรหลวงปู่สวงเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคครับผม ผิดถูกไปว่ากันเด้อครับเด้อสาธุปู่ ขอให้ออกตัวนี้เด้อปู่เด้อ บ่หนึ่งศูนย์สามกับสี่ศูนย์สามแหละปู่ กับสี่หกนะปู่เนาะ สาธุสาธุสาธุ คลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าเจอกันไหมครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ